กือบตายยกคันเพราะอุบัติเหตุบนท้องถนนเกิดอะไรขึ้นไปดูนาทีชีวิตฮะ
มันปาดหน้าชนนะ มันชนนะครับ ชนแล้ว ระวัง ช่วยด้วย มันชน ลูกอย่าเข้าไปสิ ให้มัน
โอ้โหคือเหมือนกับปาดมาแล้วชนแล้วมีจังหวะเสียหลักไปชนกับรถคันข้างหน้าแล้วก็พุ่งตกข้างถนนฮะเหตุการณ์นี้เป็นนาทีชีวิตจริงๆนะครับเกิดขึ้นบนถนนเส้นหนึ่ง คนขับรถเนี่ยคันที่มาปาดมาเบียดเนี่ยไม่รู้ว่าโกรธอะไรมาหรือว่าทะเลาะอะไรกันมาก่อนหน้านะฮะกับรถคันที่ตกข้างทางเนี่ย เสียงคนบนรถนี่ก็ร้องโหยหวนหวาดผวามากครับคุณผู้ชม เบื้องต้นฮะข้อมูลบอกว่ารถ Fortuner สีดำขับไล่มากับรถเก๋งแล้วก็พยายามจะเบียดและปาดแล้วมีจังหวะชนด้วยบางช่วงนะฮะอันนี้ภาพจากกล้องท้ายรถนี่นะฮะอันนี้จังหวะเนี้ย
อ๋อๆๆๆ
พอจิ้มท้ายปุ๊บคันนี้เขาก็เสียหลัก
อืม
แล้วก็ตกไปข้างทาง ตอนนี้ความคืบหน้าในเรื่องนี้ครับคนขับเก๋งคันที่ถูกเบียดแล้วพุ่งตกข้างทางไปแจ้งความกับตำรวจแล้วนะฮะเบื้องต้นเห็นว่าสาเหตุเกิดจากการขับปาดหน้ากัน พอปาดหน้าปุ๊บก็อาจจะมีการเอาคืนโอ้โหสภาพรถเละเลยฮะ นี่คือสภาพรถเก๋งคันที่ถูกปาดหน้าเบียดแล้วก็ชนนะครับ หลังคลิปนี้แชร์ออกไปหลังจากเรื่องนี้ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์อย่างมากเนี่ยคนเข้ามาแสดงความเห็นก็มีทั้งตำหนิ Fortuner ดำว่าทำไมคุณทำแบบนี้
ค่ะ
อันตรายมากนะ ในขณะที่บางส่วนก็มองว่าฝั่งของเก๋งขาวเองเนี่ยคันที่ตกไปข้างทางเนี่ยทำไมคุณไม่หยุดรถล่ะ ถนนก็ลื่นฝนก็ตก แล้วมีทั้งแม่อาจจะมีเมียด้วยนะแล้วคนขับอีกเนี่ย
อืม
ขับแบบนี้ใช้ความเร็วแบบนี้อันตรายเหมือนกัน
อืม
ก็อาจจะต้องให้ตำรวจทำหน้าที่ในการสอบหาความจริงว่าใครผิดใครถูกในเหตุการณ์นี้
ครับ
ให้ระมัดระวังครับขับรถต้องไม่ประมาทต้องมีสติและอย่าอารมณ์ร้อนนะฮะ
ใช่ครับ
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ